รู้ไหมว่าอาหารบางอย่างที่เคยถูกเมินในอดีต กลับกลายเป็นของกินยอดฮิตในปัจจุบัน แต่ละเมนูจะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย เริ่มจากซูชิ ซูชิเคยเป็นอาหารของคนจนในญี่ปุ่น มันเป็นอาหารที่เกิดจากการถนอมอาหารของคนญี่ปุ่นโบราณ ช่วยให้ปลามีอายุการเก็บรักษานานขึ้น แต่เมื่อวัฒนธรรมอาหารญี่ปุ่นเริ่มเป็นที่รู้จักทั่วโลก เทคนิคการทำซูชิก็ถูกพัฒนาให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น วัตถุดิบระดับพรีเมียมถูกนำมาใช้ ทำให้ราคาสูงขึ้นและเป็นที่นิยมในหมู่คนรักอาหาร กลายเป็นอาหารระดับโลก มีเชฟซูชิมิชลิน บางคำราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาท ล็อบสเตอร์ เมื่อก่อนมันเคยถูกมองว่าเป็นแมลงทะเล โดยถูกใช้เป็นอาหารของนักโทษและทาส เพราะจับได้ง่ายและมีเยอะจนแทบไม่มีค่า มันราคาถูกซะจนเคยถูกใช้เป็นอาหารไก่และปุ๋ยเลยทีเดียว แต่ปัจจุบันนี่คือหนึ่งในอาหารสุดหรูราคาแพงในภัตตาคารระดับไฮเอนด์ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะเมื่อการขนส่งเริ่มดีขึ้น ล็อบสเตอร์ถูกส่งไปยังเมืองใหญ่ต่างๆ จนนักชิมเริ่มมองว่ามันเป็นของอร่อย และเมื่อจำนวนล็อบสเตอร์เริ่มลดลง การจับล็อบสเตอร์ต้องใช้เทคนิคพิเศษมากยิ่งขึ้น ราคาจึงพุ่งสูงและกลายเป็นเมนูหรูที่ต้องจองล่วงหน้าในร้านอาหารดัง นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของอาหารเลยทีเดียว หอยนางรม เมื่อก่อนหอยนางรมเคยเป็นอาหารราคาถูกที่ขายตามชายฝั่งเพราะมีเยอะจนล้นตลาด ในยุควิกตอเรียหอยนางรมมีราคาถูกกว่าขนมปังซะอีก มันเคยเป็นอาหารหลักของคนยากจนในอังกฤษและอเมริกา แต่เมื่อมลภาวะและการประมงที่มากจนเกินไป ทำให้หอยนางรมคุณภาพสูงจำนวนลดลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คนเริ่มมองว่าหอยนางรมสดจากธรรมชาติเป็นของพรีเมียมที่ต้องกินคู่กับไวน์ชั้นดี ไข่ปลาคาเวียร์ กว่าที่คาเวียร์จะกลายมาเป็นของสุดหรูอย่างทุกวันนี้ ในรัสเซีย มันเคยถูกแจกให้คนงานกินฟรีคู่กับขนมปังมาก่อน แต่เมื่อคาเวียร์ถูกนำเข้าสู่แวดวงชนชั้นสูงในยุโรป ภาพลักษณ์ของมันก็เปลี่ยนไป มันกลายเป็นอาหารของราชวงศ์และเศรษฐี ปัจจุบันคาเวียร์ระดับพรีเมียมบางชนิดมีราคาสูงถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อกิโลกรัม เนื้อวากิว ในยุคโบราณคนญี่ปุ่นแทบไม่กินเนื้อวัวเพราะถือเป็นบาป วัวก็เลยถูกใช้เป็นแรงงานมากกว่าถูกนำมาเป็นอาหาร แต่ในยุคเมจิ เมื่อญี่ปุ่นเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา แม้แต่จักรพรรดิเมจิเองก็เริ่มกินเนื้อวัวและกระตุ้นให้ประชาชนกินตาม เพราะเชื่อว่าการกินเนื้อช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแบบชาวตะวันตก เนื้อวัวเลยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น ในปัจจุบันเกิดเป็นการเลี้ยงวัวเพื่อให้ได้ไขมันแทรกที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นการนวดวัว การเปิดเพลงให้วัวฟัง หรือให้กินอาหารชั้นดี เนื้อวากิว เอ ห้า ถือเป็นสุดยอดเนื้อที่นุ่มจนละลายในปาก โดยเนื้อบางชิ้นอาจมีราคาสูงถึง ห้าหมื่น บาท ทำให้เนื้อวากิวเป็นที่ต้องการของนักชิมทั่วโลก อะโวคาโด ในอดีตอะโวคาโดเคยถูกเข้าใจผิดว่ามีไขมันสูงเกินไป และไม่เหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่สุดท้ายงานวิจัยในยุคใหม่เผยว่า ไขมันในอะโวคาโดเป็นไขมันดีที่ช่วยบำรุงหัวใจ คนสายฟิตเนสและรักสุขภาพพบว่ามันช่วยให้อิ่มนานและมีสารอาหารที่จำเป็น นักโภชนาการเริ่มหันมาใช้มันทำอาหารคลีน เช่นสมูทตี้ สลัดหรือขนมปัง เห็ดทรัฟเฟิล มันเคยเป็นเห็ดที่ถูกชาวไร่ในยุโรปพบโดยบังเอิญและใช้กินกันเองแบบเรียบง่าย ไม่มีใครคิดว่ามันจะกลายเป็นของล้ำค่า แต่ความจริงแล้วมันหายากมาก เพราะทรัฟเฟิลเติบโตใต้ดินและไม่สามารถปลูกได้ง่าย การค้นหาต้องใช้สุนัขหรือหมูที่ถูกฝึกมาพิเศษในการดมกลิ่นและค้นหา ด้วยกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ทำให้มันกลายเป็นวัตถุดิบไฮเอนด์ที่นิยมใช้ในอาหารฝรั่งเศสและอิตาเลียน ทรัฟเฟิลขาวบางชนิดมีราคาสูงถึง สาม ล้านบาทต่อกิโลกรัม ชีส ชีสบางชนิดเช่นบลูชีส เคยถูกมองว่ามีกลิ่นแรงและไม่น่ากิน โดยเฉพาะในยุคที่คนยังไม่คุ้นเคยกับรสชาติของชีสหมัก แต่เมื่อนักชิมและเชฟระดับโลกค้นพบว่าชีสที่มีกลิ่นแรง มักมีรสชาติที่ซับซ้อนและเข้มข้น ทำให้ชีสเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในอาหารฝรั่งเศส อิตาเลียนและยุโรป จนทำให้มันกลายเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ ทุเรียน จากผลไม้กลิ่นแรงที่เคยถูกมองว่ากินไม่ได้ สู่ราชาผลไม้ที่คนทั่วโลกแย่งกันซื้อ ทุเรียนมีชื่อเสียงเรื่องกลิ่นที่แรงมาก บางประเทศเช่นสิงคโปร์และญี่ปุ่น ถึงขั้นห้ามนำขึ้นระบบขนส่งสาธารณะหรือเครื่องบิน เพราะเรื่องกลิ่นที่ติดทนและรบกวนคนอื่น แต่เมื่อกระแสอาหารเอเชียบูมไปทั่วโลก ทุเรียนซึ่งเคยถูกมองว่าแปลก ก็เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือตลาดจีน จีนมีประชากรกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ผู้บริโภคจำนวนมากเริ่มหลงใหลในรสชาติของทุเรียนโดยเฉพาะพันธุ์พรีเมียมจากไทยและมาเลเซีย งานวิจัยยังพบว่าทุเรียนมีคุณค่าทางโภชนาการสูง ทำให้มันกลายเป็นสินค้าส่งออกระดับพรีเมียม แมลงทอด แมลงทอดเคยถูกมองว่าเป็นอาหารของคนชนบท แต่เมื่อปศุสัตว์ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากเกินไป คนเลยเริ่มมองหาโปรตีนทางเลือกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บริษัทในยุโรปและอเมริกาเริ่มพัฒนาอาหารจากแมลง เพราะการเลี้ยงแมลงใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการเลี้ยงวัวหรือหมูมาก ใช้น้ำน้อยกว่าและปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าหลายเท่า และยังมีโปรตีนที่สูงกว่าเนื้อสัตว์ทั่วไป ตอนนี้ก็เลยมีการนำแมลงไปทำแป้งโปรตีนหรือผสมในอาหาร ปัจจุบันสหภาพยุโรปยังอนุมัติให้จิ้งหรีดและหนอนนกเป็นอาหารใหม่อย่างถูกกฎหมาย ทำให้แมลงทอดเริ่มเข้าสู่ตลาดอาหารระดับโลก และนี่ก็คือเหล่าอาหารที่เคยถูกมองข้ามแต่กลายเป็นเมนูสุดฮิต คุณล่ะ เคยกินอาหารพวกนี้ไหม หรือรู้จักเมนูอื่นที่มีเรื่องราวแบบนี้อีก